ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาสวนหลังบ้าน เราก็จะทำการปลูกกระชายนะคะ ก็กระชายอันนี้เราเพาะไว้ประมาณสามเดือนแล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะมาลงดินที่สวนหลังบ้านของเรา ก็ก่อนอื่นเราต้องใส่น้ำและอันนี้คือปุ๋ยฆ่าเชื้อรานะคะ เป็นผงฆ่าเชื้อราเราก็จะใช้วิธีแช่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันนะคะ นี่ค่ะ
ไอ้ตรงนั้นที่ปลูกแล้วนะ
ค่ะ เราก็จะเอาลงน้ำแบบนี้นะคะ กะเอาเองนะคะว่าประมาณไหนค่ะ ก็นี่นะคะ ใส่ประมาณนี้
ตรงนี้ที่ปลูกนะ
อ๋อ อ่ะ โอเค ก็ทำแบบนี้นะคะ เราไม่ต้องเอามือลงไปกวนนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอากระชายลงไปวางเลยค่ะ เอาแช่ไว้เลยค่ะ ปกติก็จะเป็นหัวแบบนี้แช่นะคะ แต่พอดีเราไม่มีเวลาเพาะปลูกเลยก็เลย ปล่อยมานานเหมือนกันนะ รอจังหวะที่ว่างนะคะ อ่า อันนี้เราก็แช่ไปก่อนเลยค่ะ หนึ่งชั่วโมง เพื่อให้เขาดูดซึมตัวน้ำยาตัวเนี้ย แล้วเขาจะไม่เป็นเชื้อรานะคะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่คือเชื้อราเห็นไหมคะ ถ้าเราอ่ะไม่แช่น้ำยาเนี่ย ยังไงเขาก็เกิดเชื้อราอยู่แล้ว เชื้อราจะเป็นสีขาวๆแบบนี้จ้ะ นี่นะคะ แช่ไป เยอะนะพี่นะ น่าจะปลูกได้เยอะอยู่ มันรดน้ำอีกห้าเดือนก็ได้ผลผลิตแล้ว แช่ชั่วโมงหนึ่งอะยังมีที่บ้านอยู่อีกบางส่วนนะ เดี๋ยวจะปลูกที่บ้าน หอมดีเนาะ หอมไปหมดแล้วกี้กินน้ำสมุนไพรที่พี่ต้มแล้วล่ะ <laughs> work ดีนะ ปลอดภัย
เออตรงนี้ที่เพาะแล้วนะ
จ้ะ อ่ะโอเค แต่วันนั้นแช่น้ำยาก่อนป่ะ
ไม่ได้แช่เลย
เหรอ กลัวมันจะเป็นเชื้อรา เดี๋ยวหนูเอาน้ำมันราดๆไปหน่อยก็แล้วกันเนาะ
อืม
เดี๋ยวเอาน้ำตรงเนี้ยเดี๋ยวเทใส่ สาวปิดน้ำให้หนูทีไง
นี่ปลูกทางนี้
อ๋อ แมลงเล็กแมลงน้อยออกไป อ่ะโอเคนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ละลายน้ำยาแล้วเราก็เอาต้นกระชายหัวกระชายอ่ะนะคะ ก็คือปกติอ่ะ <laughs> เขาจะปลูกกันหัวแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ แต่เนื่องจากเวลาของเราอ่ะไม่มีที่จะนัดกันพร้อมมาช่วยกันทำอย่างเงี้ย มันก็เลยยาวอันเนี้ยประมาณเกือบสามเดือนแล้วนะ ห้าแปดเดือนเนี่ยเก็บผลผลิตได้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่รกร้างเก่ากันนะ เก่ามากตั้งแต่เด็กๆเนี่ยในสวนน่ะ อ่า อันนี้ก็พอดี อ่า แม่บ้านก็มาปลูกให้นิดนิดนึงนะคะ ก็โอเคงอกแล้วค่ะ อันนี้ก็พื้นที่นี้เป็นพื้นที่เก่ามากแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเนรมิตปลูกกระชายอย่างน้อยก็ได้สองร้อยโลอ่ะ มันก็เป็นเงินเท่าไหร่โลนึงก็สองร้อยละ เนี่ยค่ะ อ่า เห็นไหมคะ ก็ยาวไปนู่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะขึงสแลนกั้น เพราะว่ามีน้องหมาที่บ้าน เดี๋ยวทำเราพังหมดค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเกลี่ยขยะไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวนะคะ ใส่ถุงมือก่อนค่ะ นี่ก็จะเกลี่ยขยะออกก่อนนะคะ ปุ๋ยดีคุณแบบเนี้ย เอาเศษใบไม้นี่ก็เป็นปุ๋ยนะคุณ เดี๋ยวเอากิ่งไม้นี่ออกก่อน โอ้ยกิ่งไม้เผาขยะเสียดายนะเนี่ย
นี่ขนไปนู่นแล้ว
จริงๆอะมันเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะเนี่ย โอ้โหหนักเหมือนกันนะ โอ้ยกิ่งนี้ไม่ไหว
ไม่ได้
ปล่อยต้องไหต้องปล่อยไว้อย่างเงี้ยสู้ไม่ไหว ไม่มีหลัวนะ เอาไปกองไว้ริมๆดีกว่าเนาะ จะได้เป็นปุ๋ย เผาก็เสียดาย อืม ปลูกได้หลายร้อยโลเลยเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะ อ๋อแม่จ้างคนมาทำแล้วอะนะ ค่ะก็ เดี๋ยวรอน้องอีกนิดนึงเดี๋ยวให้น้องมาเรื่องในการขุดหลุมเนาะเอาแบบปลูกง่ายๆอ่ะเพราะว่ากระชายเนี่ย แค่เราโยนโยนหัวไปอ่ะคุณดูเขาก็งอกแล้วอ่ะมันเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยค่ะ ก็เดี๋ยวรอน้องมาจัดการขุด เนี่ยค่ะ หัวกระชาย ต้นกระชาย เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราก็ รอก่อนเนาะ พักแป๊บนึงก่อนค่ะ ค่ะเดี๋ยวช่วยกันเอาขยะก่อนอ่า มือโปรมาแล้วค่ะ <laughs> มือโปร พี่สาวมีคาดอีกป่ะ
เนี่ย
เดี๋ยว
ไหนเดี๋ยวขอดูก่อน เราจะล้อมตรงไหนอะกันหมา
นี่เลยล้อมเนี่ยเอาต้นมะม่วงเป็นหลักอะ มาเนี่ย มาถึงเนี่ยต้นมะม่วงไอ้ต้นกล้วยอะเนาะตียาว
อ่าได้
ค่ะตอนนี้เราก็ทำการเอากิ่งไม้ก็ออกก่อนนะคะ ออกกันไปเรื่อยๆเคลียร์พื้นที่กันก่อนนะคะ ก็รอสักครู่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ เตรียมพื้นที่ก่อนนะ เอาพวกใบไม้ใบเศษใบไม้อะไรเคลียร์ก่อน
ปรับให้พื้นมันเสมอ
ปรับให้พื้นเสมอกันนิดนึงค่ะ เมื่อก่อนตอนเล็กๆเคยเจองูเห่าเนี่ยตัวเบลอเลย
เอายังไง
ตัวใหญ่มากเลย
อ๋อผมว่าบ๊อบบ๊อบ
ตัวใหญ่แล้ว คนที่เขามาเก็บขยะเขาจะฟันคอทีนี้เจ๊บอกว่าอย่าฟันมัน เชื่อไหมมันก็หันมามันโค้งนับเลยนะ แล้วมันก็ไป เออ ถ้าแบบเหตุการณ์งูเห่าจะถูกฟันคอ
ถ้างูเห่าตัวใหญ่เสียงจะเป็นไงรู้ป่ะ
อ๋อ
เออแต่ถ้างูเห่าตัวเล็กอะ
จริงเหรอ เฮ้ยมันคนเปล่าเนี่ย กลายเป็นคนละ เอาแค่นี้เองเหรอ อ๋อ เดี๋ยวขยายไปเรื่อยๆใช่ไหม กั้นมันจุดๆเหรอ
อืม
มีกั้นเหรอ
อืมมันก็เดี๋ยวก็ โรยโปรย
อ๋อ โปรยทีหลังใช่ไหม เข้าใจละ จะบอกว่าพื้นที่เนี้ยสมบูรณ์มาก แล้วก็แร่ธาตุเยอะมาก เป็นพื้นที่ที่ยังไม่เคยปลูก แล้วก็ไม่เคยถูกฉีดยาเลย ก็ เป็นอะไรที่ work มากเลย นี่นะคะ ผู้ชำนาญการ มาเกลี่ยพื้นที่ปรับพื้นที่ให้เราเสมอกันละ เดี๋ยวทำตรงจุดนี้เสร็จก็เราก็ขยายไปตรงจุดที่เหลือเป็นหย่อมๆ เราก็จะได้ สองร้อยโลได้มั้ง ค่ะ อันนี้ก็จะรกหน่อยเนาะ ก็จะเป็นต้นมะม่วงเก่าแก่ละ เนาะ แล้วก็มีอันนี้อะไรอะลูกว่าเหรอ พี่สาว ต้นว่าใช่ป่ะ
ไม่ใช่
อันนี้อะไรอะ
มะปราง
เอ้ามะปราง อุ้ยมะปรางลูกใหญ่ขนาดนี้เลยอะไม่เคยมาสวนแม่
ไหน
โอ้
ไหนอะ
เนี่ยใช่เหรอ
ไหนลูกอะ
ไม่ไม่เห็นเลย
มะปราง
เหรอ
ต้นมะปราง
อ๋อมะปรางโอ้
มะปรางอันเนี้ยมะปรางนะไม่ใช่มะยงชิดนะ
ลูกใหญ่มากเลยอะ และอันนี้อะ พี่สาวอันนี้อะไรอะ
แล้วก็มะปราง
โอ้มะปรางทั้งนั้นเลยอะไม่รู้เลยเนี่ย
ฮะ
ไม่งั้นเก็บเข้ามาหาเก็บกินตั้งนานละ
ไหน เนี่ยเหรอ
เออ
มะม่วง
ปาง
<laughs> มะปรางเนี่ยเถียงแม่บ้านได้ยังไง นะ เดี๋ยวมาชมต้นไม้ในสวนแม่ก่อน อันนี้ขนุน อ่า ขนุน
สาว
อันนี้มะกรูด โอ้โห
มะปรางหรือเอ่อซ้อนนวลหน้ามันคล้ายๆกันนะ
ดูดิ สิบกว่าเมตรได้อะมะกรูดแม่ โอ้โห นานๆจะมาสวนที
ปาง
ใช่ใช่
อันนี้เราก็จะแช่ไปเรื่อยนะยังไม่ถึงชั่วโมงนะให้ได้ชั่วโมงก่อนนะคะ อ่าอันนี้ก็คือการปรับพื้นที่ ค่ะก็ร่วมด้วยช่วยกัน ไปเรื่อยๆ อ๋ออันนี้เดี๋ยวก็กบหน้าไปเรื่อยๆ เหงื่อออกดีนะเข้าสวนเนี่ย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวโควิดเลยอ่ะ เนี่ยดูดินดีมากเลยนะพี่สาว สมบูรณ์มากเลยอ่ะ
เนี่ย ถ่ายไส้เดือน
เอาสัพเพสัตตานะ สัพเพสัตตาอ่ะพวกสัตว์ออกไปก่อนเร็วจะปลูกต้นไม้วันนี้ เขาบอกว่าการมีไส้เดือนอ่ะบ่งบอกถึงดินที่สมบูรณ์มากระบบวิเวศสมบูรณ์ อ่ะเอาหลบหลบกันก่อน หลบหลบก่อนลูก
ไม่หลบตายนะ
เออไม่หลบตายนะลูกไปเกิดใหม่
ไม่อยากฆ่านะ จริง
<laughs> ใช่โหจะบอกว่าไส้เดือนชุกชุมมากอ่ะ
เจอจังเลย
เยอะด้วยเนี่ยเรื่องเรื่อง